สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆ เราเจอกันเป็นสัปดาห์ที่ 29 แล้วนะคะ เรามาเรียนรู้กันเรื่องสัตว์โลกน่ารักค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องประเภทของสัตว์เลี้ยงค่ะ 1นะคะ ก็คือเลี้ยงไว้ดูเล่นค่ะ หรือเลี้ยงไว้ที่บ้านเรานั่นเอง เพื่อความสวยงาม หรือว่าอาจจะเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเล่น อย่างเช่น แมวค่ะ เราก็เลี้ยงแมวไว้ที่บ้าน หรือสุนัขนะคะ เลี้ยงไว้ดูเล่นเป็นเพื่อนเล่นหรือเฝ้าบ้านก็ได้ 3ค่ะ ปลาค่ะ เลี้ยงปลาในอ่างหรือในตู้ปลาก็ได้นะคะ ประเภทต่อไปค่ะ ก็คือเลี้ยงไว้เป็นอาหาร อย่างเช่นอะไรบ้าง เช่นหมูค่ะ เราสามารถนำเนื้อหมูมาบริโภคมาประกอบอาหารเป็นของกินของเราได้ ไก่นะคะ ก็กินได้ทั้งเนื้อไก่ชิ้นส่วนต่างๆของไก่ รวมถึงไข่ที่ไก่ออกไข่มาด้วย เราสามารถนำมาประกอบอาหารได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นวัว เราสามารถนำน้ำนมวัวมาเป็นอาหารให้เด็กๆได้ดื่มกินนะคะ เพื่อประโยชน์ของร่างกายค่ะ ประเภทสุดท้ายค่ะ ก็คือเลี้ยงไว้ใช้งาน เช่น ควายมีไว้ไถนา ช้างนะคะ ก็มีไว้ลากจูง ซุงหรือท่อนไม้ขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ม้านะคะ มีไว้ขี่เป็นยานพาหนะนะคะ ของคนสมัยก่อน เขาใช้ม้านี่แหละค่ะ เดินทางในการไปยังที่ต่างๆนะคะ
อาหารของสัตว์เลี้ยงนะคะ ส่วนใหญ่ที่เรารู้จักก็จะมีอาหารเม็ดชนิดต่างๆนะคะ ข้าวเปลือกสำหรับเลี้ยงไก่นะคะ หญ้าสำหรับเลี้ยงวัวควายนะคะ ส่วนที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดต่างๆ ก็จะแตกต่างกันออกไปที่เรารู้จักก็จะมีสุ่มนะคะสำหรับเลี้ยงไก่ เล้าหมู คอกวัวนะคะ ที่เขานิยมกัน แล้วก็มีสำหรับเลี้ยงปลาสวยงามก็จะมีตู้ปลานะคะ ตู้ปลาบางคนก็จะใช้โถใสๆนะคะสำหรับเลี้ยงปลานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปเรียนรู้เรื่องโทษและประโยชน์ของสัตว์เลี้ยงชนิดต่างๆนะคะ
จะมาเรียนหัวข้อเรื่องประโยชน์และโทษของสัตว์เลี้ยงนะคะ ประโยชน์ของสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็มีไว้ดูเล่น มีไว้เป็นอาหาร มีไว้ใช้งานนะคะ เด็กๆ ไว้ใช้งานก็อย่างเช่นช้าง เราก็จะไว้ขี่ไว้ลากของหนักๆ สุนัขเอาไว้เฝ้าบ้าน ดูเล่นก็อย่างเช่นปลาเราเลี้ยงไว้ในตู้นะคะ ก็จะไว้ดูสวยงามนะคะ เป็นอาหารก็เช่น หมูไก่เราก็จะเลี้ยงไว้เป็นอาหารนะคะ ส่วนโทษอย่างเช่นสุนัขถ้าเราไปบ้านคนอื่น เราไม่รู้จักกับสุนัขไม่คุ้นเคยกับสุนัขเด็กๆก็อาจจะถูกสุนัขกัดได้รับบาดเจ็บได้ หรือนกนะคะก็จะเป็นการแพร่เชื้อโรค จากโรคไข้หวัดนกนั่นเองนะคะ เด็กๆ สัปดาห์นี้เราก็มาเรียนรู้เรื่องสัตว์โลกน่ารัก เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงง่ายๆนั่นเองนะคะ ที่เด็กๆได้รู้จักกันนะคะ ก็สัปดาห์นี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ เจอกันในหน่วยการเรียนรู้หน้านะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year นะคะ
ค่ะ ขอให้ผู้ปกครองและเด็กๆมีความสุขมากๆตลอดปีตลอดไปนะคะ
เราเจอกันปีใหม่ปี 65 เลยนะคะ เด็กๆ ขอให้สนุกกับวันปีใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ